สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ โตโยต้าตองหนึ่งนะคะ รถบ้านเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 5A นะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะ พวงมาลัยเพาเวอร์ กระจกไฟฟ้านะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ นิ่มๆง่ายๆทุกได้ทุกเกียร์นะคะทุกท่าน ราคา 39,000 บาทนะคะ ภาษีเต็มปี 64 ค่ะ รถบ้านๆนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ภายในก็สะอาดนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายค่ะ สีสันยังสวยงาม มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะคะ บอดี้เดิมๆค่ะ ไม่มีชน ไม่เคยเจาะติดแก๊สนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะ ล้อก็เดิมๆนะคะ ยางดีทั้ง4เส้นเลยนะคะทุกท่าน 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถบ้านสภาพสวยๆนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ โตโยต้าตองหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์ 5A เบาะกำมะหยี่นะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ เข้าง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ เกียร์ดีค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรไปเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สนใจดูรถได้ที่รังสิตนะคะ ถนนซ่อมสร้างนะคะทุกท่าน เบอร์ติดต่ออยู่ใต้คลิป สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เจ้าของเขาบอกว่า ดูรถที่ถนนรังสิตซ่อมสร้างนะคะ ตรงข้ามโรงแรมพาราไดซ์อินนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาไปดูรถนะคะ หรือไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้าไปรับชมรถยนต์ด้วยตัวเองนะคะ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะทุกท่าน สามารถเปิดกล้องดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ได้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ